ไม่ลงไม่ลงครับขึ้นมาเร็วขึ้นมาลูกไปแล้วเร็ว นี่น้ำออกมาแล้วน้องแคร์ปั๊มน้ำน้ำออกมาแล้วค่ะ นี่น้ำออกมาแล้ว กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกพ่อโอ๊ตบอกว่าอยากไปทำแบบนี้ที่บ้านนาบ้างนะคะ แต่ก็ต้องรอกลับไปอยู่บ้านก่อนแหละถึงทำได้เนาะ ระวังหลุดนะลูกเคอาร์ไม่ได้เคอาร์ต้องยกขาขึ้นให้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง เค อาร์ ครับผม Story วันนี้เรามาอยู่ที่
ทำความดีทำฟาร์มฟาร์มนะคะไม่ใช่ความ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เค อาร์ ครับผม Story นะคะวันนี้
ผมบอกเนี่ย
น้อง เคอาร์ นะคะ นี่นะพ่อโอ๊ตแม่กวางนะคะมาอยู่ที่ทำฟาร์มดีนะคะนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าด้านในอ่ะเป็นยังไงนะคะทำฟาร์มดีนะคะไปดูกันเลย
เขาไม่เสียค่าเข้าไหม เสียไม่กิจกรรมมั้งเปล่า
นี่นะคะกิจกรรมด้านในนะคะก็จะมีแบบนี้เลยนะคะเขาจะมีป้ายอยู่ด้านนอก ให้เราได้ดูนะคะนี่ตรงนี้นะคะจะเป็นร้านอาหารเครื่องดื่มนะคะเข้ามาก็จะเจอกับสนามเด็กเล่นนะคะ นี่บรรยากาศโอเคเลยนะคะทุกคนร่มรื่นนะคะ นี่ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นจุด ชิงช้านะคะเดินสะพานนะคะต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นรถไฟนะคะที่ทำจากเขาเรียกว่าอะไรนะพ่อโอ๊ตถังน้ำมันนะคะ นี่เดี๋ยวพ่อโอ๊ตจะไปทำให้น้อง เค อาร์ ที่บ้านเรานะคะ นี่แบบนี้ก็ถังน้ำมันมาตัดโค้งนะคะเชื่อมเหล็กใส่ล้อนะคะ แต่ว่าด้านในไม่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 สามารถอันนี้ได้ใช่ไหมพ่อโอ๊ตไม่ได้มีอะไรนะคะใช้เข็นเอานะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะไปทำใส่เครื่องให้น้องแก
ใช้เข็นเอานะคะ นี่น้องเคอาร์กับพี่หมูตุ่นนะคะเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้องไปซื้อข้างใน
อ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยว
ของตุน
แม่หมีจะเอาอันนี้นะคะ
ไปเดี๋ยวแม่จะได้ซื้อซื้อซื้อนี่ให้
ปั่นจักรยานนะคะมีจักรยานให้ปั่นนะคะจักรยานห้าสิบบาทใช่ไหมจักรยานห้าสิบใช่ไหมคะ จักรยานห้าสิบนะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับจักรยานนะคะจะเป็นสวนผักออร์แกนิกนะคะนี่ จะเป็นสวนผักออร์แกนิกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่กวางจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ อ่าตรงนี้จะเป็นจุดระบายสีนะคะ นี่ก็จะมี ที่ระบายสี นะคะ ที่นี่ไม่เสียค่าเข้านะคะทุกคนแต่ว่าก็จะมีเอ่อชำระค่ากิจกรรมต่างๆตามจุดนะคะ นี่นะด้านข้างก็เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ นี่โอเคอายังไม่เห็นอันนี้ถ้าเคอาเห็นชอบแน่นอน เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะคะรูปภาพกระดาษที่เด็กๆเขาได้ระบายสีกันไว้นะคะ เขาก็มาแขวนไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่กวางจะพาทุกคนนะคะเดินชมบรรยากาศด้านในนะคะน้องเคอาร์นะได้หายตัวไปกับพี่หมูตุ่นแล้วนะคะแล้วก็ไปกับแม่หมีนะ เดี๋ยวแม่กวางพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ก็มีชิงช้านะคะทำฟาร์มดี นี่นะทุกคนเจอตัวน้องเคอาร์แล้วค่ะหลังจากหายตัวไปไหนมาครับ
ไปเอากุญแจ
ไปเอากุญแจนะแม่หมีพาไปเอากุญแจมาไขจักรยานนะคะ
เอาเรียกอีกแม่
นี่นะคะน้องเคอาร์ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
อยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่หนูชอบยืนปั่น
เขาเรียกว่าอะไรครับเคอาร์
ไม่ไม่ได้ยืนปั่นตุ่นอันนี้เป็นนั่งปั่น
ไม่
ฮะ
ถ้างั้นก็ไม่ปั่น
พันเฉิน ทำไมอ่ะ
น้องเคอาร์ได้อันนี้มานะคะพี่หมูตุ่นได้จักรยานนะคะน้องเคอาร์อยากไถใช่ไหมลูก อ่า อ่าไปเลยนี่ไงพ่อดิกมาแล้วค่ะแม่หมี
โอ้กว่าจะมาได้เสร็จแล้ว
เคอาร์เคอาร์มองทางครับลูกอ่ะไปเดี๋ยวเราจะถ่ายไปวนรอบนู้นใช่ไหมอ่ะไปเลย go ถ่ายดีๆนะล้มนะแม่ว่า ระวังล้มนะลูก ว้า <laughs> นู้นเลยครับน้องเคอาร์ไปตามทางเลยลูกไปตรงให้อาหารสัตว์เลย แม่ว่านู่นนู่นนู่นตามทางนู้นครับ
แล้วทางไหน
แต่ลูกศรเขาบอกว่า <laughs> เรามาผิดทาง นี่นะคะมีน้ำตกพ่อโอ๊ตไปนอนเปลแล้วทุกคน นี่นะคะมีเรือให้เราพายด้วย
ลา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 
อ่าพี่หมูตุ๋นไปแล้วเนี่ยถ้าใครเอาจักรยานก็ปั่นสบายแบบพี่ตุ่นน่ะ นี่นะคะเขาก็จะมีที่นั่งที่นอนตามใต้ต้นไม้ให้เราเยอะแยะเลยนะเพราะว่าต้นไม้เยอะมากทุกคน มีชิงช้าด้วย
เด็กๆย้อน
ย้อนสอนใช่แม่พามา อ่ะไปให้อาหารสัตว์อ่ะโอเคไปเข้าไปให้อาหารสัตว์ อ่าอันนี้นะคะ เป็นบ่อเป็ดนะทุกคนบ่อเป็ดบ่อเป็ด เป็ดกาบกาบเป็ดกาบกาบนี่ นู่นน้องขยาไปนู่นแล้วทุกคนไปกับแม่หมีนะคะ นี่ เป็ดกาบกาบเดี๋ยวเราตามน้องเคอาไปดีกว่า นี่ทุกคนดูไข่น้องเป็ดเยอะมาก น้องเป็ดเขาไข่ไว้เห็นไหมคะนี่ น้องเป็ดไข่ไว้ นี่นะคะ ดู อืมเขาก็ไข่ไว้ในอันนี้เขาเนาะ
ยายาเดี๋ยวไปหานกันลูก
นู่นฟาร์มไก่ฟาร์มไก่อยู่ข้างใน น้องเคอาน่าจะสนุกกับการถ่ายมาก ข้างในมีฟาร์มอะไรอีกคะแม่
มีแพะค่ะ แพะข้างในเลย
อันนี้ไก่ไข่นะคะ เขาล้อมกรงน่ารักดีนะทุกคน แล้วก็มีแพะข้างในนู้น อ๋อ อยู่ในนู้นนะคะ อ่า อันนี้ดูเขาทำเป็นรูปไก่
ไม่ไขว้กันพ่อพ่อจะขวาให้เออ
อย่าปล่อย
เคอาจะปล่อยมือนะ
เดี๋ยวเราไปพายเลยนะ
น้องเคอาเล่นสลิงเหรอ
ให้เอาทีละคนตุนรอน้องด้วย
ทูที
ย้อนกลับมาเคอาปล่อยเคอาล
ลงตาตุนตาตุน
ง อาตาพี่ตุ่นนะ
ไม่เอาตุนตุน
นี่ลูก
อ่านี้ตาพี่ตุ่นนะ เดี๋ยวน้องเคอาจะตอบพี่ตุ่นอีกนะคะ
ไขว้ก่อนไขว้ก่อนเอาขาไขว้
เคอาหลบพี่ตุ่นก่อนครับ
พี่เคอาหลบก่อนลูกเพราะว่าเดี๋ยว
one two three
อย่าเพิ่งไปนะลูกให้มันถอยหลังมาก่อนค่อยไป
นี่ระบบถอยเอง <laughs> อ่า
อยากไปพายเรือ
เคอาเคอามาอีกรอบนึงอ่ะไปเคอาไปเคอาชอบเล่นมากเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อยากไปพายเรือ
โอเค
อ่ะเคอาเล่นให้หายากเลยลูกอ่ะไป
สักครั้ง
ขึ้นพ่อโอ๊ตปล่อย
ต้นชมพู่
ไปพาลูกสักครั้งไป
อ่าพ่อโอ๊ตปล่อย
โอนมือ
พร้อมยัง
เล่น
เดี๋ยว
สนุก
ไม่ไม่ไม่ต้องค่อมครับ แบบนั้นไม่ได้ลูกต้องค่อม
เอ้ย
ไม่ได้
อืมจับไว้
หนีบขาไว้นะ one two three
ตุนต้องหลบน้องด้วย
เร็ว เขาก็จะมีสลิงกั้นไว้นะคะ ทุกคนไม่ให้ไปถึงตรงต้นไม้นะคะ แล้วก็จะเด้งกลับมาตรงนี้
ฉลาดมากมันแหละขาเปียกช่างมัน เอาตูดเปียก
<laughs> พี่ตุ่นพายเรือนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ฮะไม่เป็นไรเราอยู่กันแค่นี้แหละ
ไป
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ตุนพี่ตุนก่อนละเดี๋ยวให้พ่อเขาไป
โอเคโอเคเอาชูชีพมาโอเคมา
อ่ะอ่ะ เดี๋ยว
นี่นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก น้องเคอาเดี๋ยวรอให้พี่ตุ่นพายเสร็จก่อนนะคะ
เดินมาทางนี้
พี่เคออกมาอีกครับ ออกมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เคกับพ่อโอ๊ตก็ได้อะเอาลูก
พี่เคออกมาเราต่อคิวครับ เดี๋ยวให้ อ่าพี่หมูตุ่นกับพ่อขึ้นมาก่อน
เออใส่
พ่อมาเป็น
ไม่เป็น
เออ ไม่เป็นมันอยู่แค่นี้
ได้หมดแหละ ล็อกแดกล็อกแดกอยู่นะ
เอายัง เอายัง ค่อยๆค่อย
อันนี้อันอันนี้ลูกกล้า ลูกกล้าแม่กล้าพ่อหมีบอกไม่ถามไอ้พ่อแม่หมีให้พ่อดิกลงไปไม่ถามพ่อบ้างเลย
ๆเอาหน้าลูกสาดมาแล้ว
อย่ามาแก้มือ
ไม่ครั้งนั้นจะพายกับลูกแล้วลูกกลัวไอ้ไม่ให้ลูกกลัวแม่แม่พายไม่เป็นก็เลยกลัวลูกตก
ดอกแดก
พี่เค พี่เค
อ๋อกลัว
พี่เค พี่เค อ่ะไปคนละทางแล้วพ่อลูก
อ่ะ one two three
อ่ะตูนให้ไวเร็วให้ไว
ระวังหลุดนะลูก เคอาร์ไม่ได้เคอาร์ต้องยกขาขึ้นให้สูงไปเลยถ้าจะห้อยอ่ะ
ไม่ใช่ ตุนต้องเอาจับจับไปพายให้มันพายอ่า
เคอาร์ห้อยผิดเหรอลูก เคอาร์ต้องยกขาสูงๆอ่า
อ่านั่นแหละ
อ่าอย่างนั้นแล้วถูกแล้ว
วันกลางเข้าไป เราขึ้นซุปเปอร์ไป
ฮะ อ๋อผิด
เคอาร์อย่าเราย้อนสอนอีกแล้วนะลูก น้องเคอาร์จะพาไปดู อันนี้อ่ะระวังโดนจักรยานชนนะเบรกเบรกเบรก อ๋อน้องเคอาร์จะพามาดูน้ำพุ นี่นะคะน้ำพุ แล้วก็ตรงนู้นอะไรอ่ะมีน้องแมวไปดูน้องแมวสิเคอาร์ อ๋อนี่น้องกระต่าย กระต่ายอยู่ในกรงนะคะ แต่ที่นี่ดีนะคะไม่ได้ให้น้องกระต่ายเอ่อแบบว่าออกมา ออกมาแบบว่าอยู่ข้างนอกอะค่ะ ทุกที่เวลาไปคาเฟ่เขาจะให้น้องกระต่ายอยู่ข้างนอกนะคะ
นี่
ครับลูก
น้องน้องกระต่ายอยู่ข้างนอก
อ่าอ่าตัวหนึ่งเหรอไหนแค่พาไปดูตรงนู้นหน่อยสิครับมีอะไรทำไมเขาบอกว่าระวังแมวกัด น้องแมวกัดเคอาผิดข้างอีกแล้วลูก อ่ะไปวนไป
ก็จะเป็นแมวเนี่ย
เขามีป้ายว่าระวังน้องแมวกัด แมวในฟาร์ม อันนั้นก็จะเป็นน้องไก่นะคะ แต่ไหนอะน้องแมว อ๋อนี่เขาเป็นบ้านมีสะพาน ให้น้องขึ้นน้องอยู่นี่เมียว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 ทุกคนเห็นไหมน้องสีน้ำตาลเนี่ย หันหน้ามาละเมียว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 แล้วตรงนู้นมีอีกไหมโอ้ยนี่มีมีเยอะเลย นี่พี่เค นี่นะคะน้องแมวก็อยู่ในกรงแบบนี้ โอ้เย็นสบายเลยอยู่ข้างน้ำพุด้วยนะคะ
มีข้าวแพ้ด้วย
เหรียญพ่อเขาแล้ว
อ้าวใช้เหรียญเหรอ
นี่นะคะ เมื่อกี้ชวนน้องเคอาเข้ามาดูเป็ดไม่ยอมมานะคะ แต่นี่ชวนแม่กวางเข้ามาก็เดี๋ยวเราหยอด
นี่มีเหรียญมีเหรียญมาเค
หยอดอาหารก่อน อันนี้ก็
เค
ตู้อาหารสัตว์อาหารปลาอาหารกบ
เคเอาขันมา
อาหารเต่านะคะ นี่
เคเอาขันมานี่เร็ว
อันนี้แม่หมีก็หยอดแล้วนะคะ อันนี้อาหารไก่นะคะ นี่เขาก็จะมีป้ายบอกเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างหยอดยังไงนะ
อ่าหยอดอ่ะเอาขันลองหยอด
อ่าเคอาหยอด
เหรียญหนึ่ง
อ่ายี่สิบบาทนะคะ เขาก็จะมีขันให้เราลอง ว้าว อาหารก็หล่นลงมาแล้ว
เดี๋ยวรอน้องก่อน
หล่นใส่ขันแบบนี้เลย
อ่า
นี่ อ่า เดี๋ยวตาพี่ตุ่นยอดบ้าง
อ้าวนี่อาหารในนี่มัน
อีกเหรียญนึง
อ่ะไปดูแล้ว เดี๋ยวเรารอ เรารอพี่ตุ่นแล้วเดี๋ยวเราจะเดินวนเข้าไปด้านในพร้อมกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาจะเป็นพื้นแบบนี้ให้เราเดินวนไปเลยนะ
แกวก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 
แค่ระวังตกน้ำนะครับ
นี่นี่มันต่อแถวรอนี่
นี่นี่ทางนี้เธอ
อ่า นี่
เอาเอาเอามันมาแล้ว
ให้เทสิลูกเท
เอากินเอาไปเลยเอาไปเอาไปกินเองกันเลยอ่ะ
เนี่ย เนี่ยให้มันหน่อยเดียวลูก
เออดีมากดีมากเออโตกันอีกแล้ว
ไปทางพยายามให้ฝั่งนี้บ้าง
ได้เป็นเบบีแล้วดีมากดีมากเลย ดูมันกินกันเอง
เออมันจิกมือนะแม่บอกก่อนนะแม่บอกให้เทไม่เทนะ
นี่นะคะ โอ้เขามารอกินอาหารกันเยอะแยะเลย
เดี๋ยวระวังมันหลุดมาแล้วนะมันหลุดมาแล้ว
โอ้ยตูนตูน เฮ้ย ตุย
เอาหลุดออกมา พอดีจับเลย โอ้ยโอ้ยเขามาย่าง
อ้าว
ดีนะ
เดี๋ยวลงให้มัน
เอาไปเทไปเทดีๆเทใส่ร่องมันน่ะลูก
มันหลุดเลย
เทใส่ร่องเลยถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะออกมาอีกไม่ต้องเอามือเนี่ยแม่แม่แม่พูดแล้วไม่ฟังอย่างเงี้ย
เคเคให้ทางนู้นด้วยทางนู้นก็มี
มันจิกนะ
เป็ดแบบเหมือนหิวมากอะทุกคนดูดิ มารอกินกันแบบโอ้โห
เอ อเทใส่ร่อง
เนี่ยข้างหลังเคอา
ไม่หลุดออกมาได้ยังไง
โอ้มาต่อแถวเต็มเลย อันนี้ไม่ได้กินเลย
แล้วที่เป็ดออกมาตัว
นี่นะคะ ด้านในก็เป็นบ่อประมาณน่าจะบ่อปลานะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เอาอาหารปลามา แล้วก็ข้างในเขาจะมีนี่ สไลเดอร์ดิน แต่ไม่เล่นหรอกค่ะ <laughs> นี่นะสไลเดอร์ดินแบบนี้นะคะ นี่
อะไรเด้อดี
นี่นะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งนะคะ มีเปลล้อมรอบแบบนี้นะ
เสื้อผ้าหมดเลยครับ เอาถุงนี้กระบอกคอ
อันนี้น้องแค่อาหยอดอะไร หยอดแครอทนะ จะไปให้อาหารกระต่ายต่อนะคะ
อีกเหรียญหนึ่ง
อ่ะโอเค
สองเหรียญเหรอ
แล้วกดตรงไหน
อ่า มาแล้ว
มันไม่ดัน
ไหนดูหน่อย บูบอ่ะไป ไปให้อาหารกระต่ายกันเล
เฮ้ย กระต่ายน่ารักนะครับ
ย ไปเลยลูก
ไปปั่นจักรยานไหม
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เป็นไร
อ่ะถ่ายถ่ายไปหากระต่าย
ตุนตุน
ถ่ายทางนี้ถ่ายทางถนน
มาปั่นในทางนี้แล้วลูก
ก็ได้ครับฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผมไปเลยครับผม
ไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
แล้วเราก็ย้อนสอนอีกแล้วนะครับ ไปเลย ระวังชนแม่หมีนะลูก
มีหลอกปั่นตามทาง
กระต่ายกระดุกกระดิกกระต่ายดุกดิก
มาเร็วๆพ่อแกะให้มาเลย
น้องกระต่ายน่ารัก
ทำดี
กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกพ่อโอ๊ตบอกว่าอยากไปทำแบบนี้ที่บ้านนาบ้างนะคะ แต่ก็ต้องรอกลับไปอยู่บ้านก่อนแหละถึงทำได้เนาะ
มาเร็ว
ดีนะว่าหงนะแม่เปิดรูเล็กๆนะ
ยายไม่ให้ก่อน
อ่ะไปเคอาไปให้ครับ
no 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 no
วางสักอย่างก่อนลูก เดี๋ยวให้มันทีละครึ่งดิ
โหมาแย่งกันกินเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้มันมันจะได้สามอันอย่างนี้เออเด็ดให้มันถ้ามันกินนี่มันจะกินตัวเดียว
อ่ะ อ่าเขาก็จะมีรางให้เราหยอดเข้าไปนะแล้วก็น้องกระต่ายก็จะมารอกินนะคะ
ต้องหักให้มัน มันจะได้กินทั่วกันได้ในตัวนึงครับไป
นี่มาเต็มเลยทุกคน มาเต็มเลยค่ะ
นู่นข้างในเข้ามาเยอะโอเค
สีขาวสวยมากเลยอ่ะ
ไปไหนล่ะมันอยู่ตรงเนี้ย
สีขาวสวยมากเลยทุกคน
มือจักหน่อย ไปเอาสบู่ก่อน
อ่าน้องเคอาปั๊มน้ำนะคะ ต้องเหยียบด้วยนะเคอาเคอาปั๊มแรงๆอ่ะปั๊มแรงๆลูก
ขอล้างมือ
พี่เคปั๊มแรงๆนี่น้ำออกแล้วเนี่ย เออปั๊มแรงๆต้องปั๊มแรงๆออกไหม
ขอคุณขอล้างมือหน่อยนะ
นี่น้ำออกมาแล้วน้องเคอาปั๊มน้ำน้ำออกมาแล้วค่ะ
ดีมาก
นี่น้ำออกมาแล้
พี่ปั๊มบ้างเลยดูโอ้ยเย็นจังไม่พี่ขอปั๊มบ้าง
ว
พี่ขอปั๊มบ้างหยุดก่อน พี่ขอปั๊มบ้างเชียร์ พี่ขอเล็ก
เราขึ้นไปบนนู้นกันไหมขึ้นไปบนบันไดกันดีกว่าไปดูดิว่ามีอะไรปะ
มันไม่ค่อยมีอะไรขึ้นไปมันก็มีแต่สะพาน
ไม่วิ่งครับไม่วิ่งเดี๋ยวลื่นล้มเดี๋ยวลื่นล้มเคอาฟังแม่
ไม่มีขับรถ ดูดิ
อ่ะ ไปเดินโก้ อันนี้เขาบอกว่าสะพานรับน้ำหนักได้ไม่เกินห้าคนนะคะ
ไปเลยครับไอ้หนุ่ม เขาห้ามกระโดด
วู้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 
สะพานจะพัง
รอด้วยรอแม่ด้วยเคอารอก่อน
แม่กวาง
อู้ยยุยยุยมากทุกคน
แม่กวางตัวหนักแม่กวางจะพังนะ
โอ้หมูตุ๋นบอกว่าแม่กวางตัวหนักสะพานจะพังนะคะทุกคน
มันไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่นะ
ลงอันไหนดีลงปีนต่ายไหมลงปีนต่ายดีกว่าเพราะว่าลงปีนต่ายได้ไม่เลอะทรายเคอาร์ ลงปีนต่ายดีกว่าครับ เนี่ยเคอาร์ก็จับเชือกอันนี้ปีนลงไป
เดี๋ยวพี่ทำ
ไม่ไม่เคอาร์ต้องหันหน้าเข้ามา อ่ะจับเชือกไว้ครับ ค่อยๆหย่อนขาลงค่ะจับเชือกไว้ อ่า ลงไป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 เลย
ผมกำลังให้กำลังใจคุณ ผมกำลังส่งเชือกให้คุณจับเชือกสิครับ
<laughs> ไม่ต้องจับเชือกอะค่ะจับอันนี้ แล้วแม่กวางลงตรงไหนแม่กวางลงบันได
อ้าวไม่ฟังพี่โก
อันนี้มีบ่อทรายด้วยนะคะแต่ว่าเมื่อกี้น้องเคอาร์กับ พี่ตุ่นเล่นทรายมาเยอะแล้วนะคะ
อย่าไปไปปั่นอันนี้กันอย่า ใส่รองเท้า
ทีนี้เคอาร์สนุกเลยสนุกกับปีนต่าย สนุกกับปีนต่ายเลยนะ อุ้ยลูกระวังนะ เดี๋ยวให้น้องเคอาร์เล่นปีนต่ายก่อนนะคะ
ผมโดนยุงกัด
นี่น้องเคอาร์นะคะนี่นี่สลิงอยู่นี่ลูก นี่ มีสลิงแบบตรงต้นอ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะต้นมะม่วงที่เราไปห้อยเมื่อกี้แหละ แล้วก็อันนี้คือ เหวี่ยงเหรอ
จุย จุย พี่ไอ้สไลเดอร์ไว้บ้านนา
<laughs>
ไม่เอา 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 มาเล่นกัน บอกว่าทำไม อย่าเล่นเปล่า
งั้นเดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้นะคะคลิปนี้ อี พี นี้นะน้องเคอาพามาเที่ยวที่ ทำฟาร์มดีนะคะก็เดี๋ยวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าน้องเคอาร์อยากเล่นแบบ อยากเล่นแบบว่าอิสระแล้วนะคะเราไม่ได้เข้าไปในนู้นนะทุกคนเดี๋ยวรอบหน้าแม่กวางพามาจะพาเข้าไปด้านในนะคะ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะคะบ๊ายบายวันนี้เราอยู่รอบนอกกันนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ